สวัสดีครับพี่น้อง อืม บ่ายนี้เมื่อกี้ก็ขึ้นมาช้านิดนึง พอดีลืมปิดเพลงอ่ะพี่น้อง อัดเสียง เดี๋ยวก็มีเสียงเสกโลโซเข้าไปใน ไอ้วิดีโอพี่ด้วย ก็คงฝัน อยู่ตรงนั้น อยู่ตรงนี้ และที่ใจอะไรแบบนี้พี่น้อง เออ ตลกมานานนะพี่น้อง ก็เอาเข้าเรื่องสักทีหนึ่ง วันนี้ พี่ก็มาบอกว่า เอ่อพุทธศาสนา กับโควิด สิบเก้า ก็ เป็นการ ประยุกต์ใช้ หลักธรรม ในทางพุทธศาสนา ก็ พี่ก็อธิบายไปเยอะ รวมทั้ง เรื่องของกรรม ที่มีจุลชีพ ทำให้เกิดการติดต่อ เรื่องนี้ ก็เพิ่งอัดไปเมื่อ สักเร็วๆนี้แหละพี่น้อง อันนี้ก็ เรียกว่าด้วยเหมือนกัน คือบางคนเนี่ย กลัวโรคโควิด สิบเก้า จนเกินเหตุ ทั้งๆที่ ถ้าเราไม่ได้ไปทำกรรมอะไร ที่หนักหนาสาหัส แต่พูดแบบเนี้ยก็ไม่ถูกสักทีเดียว เพราะว่าเราต้องระลึกชาติให้ได้ว่าชาติก่อนๆเราไปทำอะไรเอาไว้ แล้วทีเนี้ย เมื่อกรรมมันมากขึ้น ก็เรียกว่าย่อมมี จุลชีพ หรือว่าเชื้อโรคหน้าใหม่ๆเกิดขึ้น พอ เรา รู้สึกว่ามนุษย์เราเนี่ย รักษาได้แล้ว เชื้อเก่า ตายไปหมด มาทีนี้ ก็มาอาโควิด สิบเก้า เข้ามา สมัยปีสองห้าสองเจ็ดเนี่ยย้อนกลับไปสักประมาณ สามสิบกว่าปีที่แล้ว ตอนนั้นมีโรคเอดส์ระบาดใหม่ๆพี่น้อง อันนี้ก็เข้าข่ายด้วย แต่ช่วงเนี้ยอะไรก็ ไม่ไม่สู้โควิด สิบเก้า เพราะว่าแป๊บเดียวเท่านั้นเอง ระบาดไป ร้อยกว่าประเทศ ทั่วโลก วันนี้ พี่ออกไปเซเว่นปกติ แต่ว่า ไม่ได้ใส่หน้ากากไป เพราะว่าไปแค่ใกล้ๆแค่นี้เองนะพี่น้อง แต่ว่าพรุ่งนี้ ก็ต้องใส่เหมือนปกติ ไอ้หน้ากากอนามัยเนี่ยซื้อยากกว่าทองอีกพี่น้อง ทองเนี่ย ถ้ามีเงินเดินเข้าไปซื้อสักเส้นหนึ่งสักบาทหนึ่งยังซื้อง่ายกว่าหน้ากากอนามัย เดี๋ยวนี้ซะอีก พี่ไปเจออยู่ร้านหนึ่ง เขาบอกน้องมีค่ะ ไอ้แผ่นนี้นะ ไอ้ใสๆเนี่ยพี่น้อง แผ่นละยี่สิบห้าบาทไอ้หน้ากากไอ้ดำๆนี่นะสี่สิบบาท โอ้โหถอยออกจากร้านแทบไม่ทันเลยพี่น้อง แล้วก็ไปดูร้านธงฟ้า ที่อยู่ปากซอยบ้านพี่ พอไปถึงปุ๊บ ยังไม่ทันอ้าปากเลย พนักไอ้คนขายของ ที่ร้านเนี่ยเขาจำได้เขาก็ <laughs> สายหน้า สายหน้าเลยพี่น้อง ไม่มีจริงๆนะพี่น้อง แต่สมมุติ ถ้าไม่มีจริงๆทำไง ก็ต้องใช้หลักธรรมข้อนี้แหละ เข้ามา ในการที่พี่จะเดินทางไปไหนต่อไหน เมื่อกี้ก็มีตลกอยู่นิดนึง พี่ก็ลองให้ ไอ้ผู้ไอ้ผู้ร่วมงานเนี่ยลองเช็คดูว่า ถ้าสมมุติ พี่เกิดไปเจอโควิด สิบเก้า ขึ้นมา เออแล้วจะเป็นยังไงบ้าง เขาก็บอกพี่ว่า เชื้อไม่กล้าเข้าใกล้พี่ สงสัยพี่จะหล่อเกินนะมั้งพี่น้องนะ ก็ อันนี้ ยังไม่ได้พิสูจน์ และก็คงไม่กล้าพิสูจน์ด้วยละพี่น้อง รู้แต่ว่า ถ้าหากว่าพี่เจอเชื้อโควิด สิบเก้า ไอ้พี่เนี่ยมองไม่เห็นหรอกนะพี่น้อง ไม่มีกล้องจุลทรรศน์ แต่เชื้อโรคเนี่ยมองเห็นพี่ทั้งนั้น เพราะฉะนั้น ก็ไม่ต้องพิสูจน์ ก็เรียกว่า ก็ทำงานต่อนี่นะพี่น้อง เพราะว่า ทำไงได้พี่น้อง มันมีโรคภัยไข้เจ็บเนี่ย ติดกับตัวเราตลอด และถ้าหากว่าเราลองสังเกตดูนะพี่น้อง ตอนนี้เชื้อเอดส์ก็ยังไม่หมด แต่ว่ามันก็ติดต่อยากเพราะมันติดต่อทาง เข็มฉีดยา ติดต่อทางเพศสัมพันธ์บ้างอะไรทำนองนี้พี่น้อง เพราะฉะนั้น ยังไง ถ้าไม่มีกรรม ก็เรียกว่าไม่ต้องกลัว เชื้อพวกนี้ เกิดจากกรรมของเรา เท่านั้น บางคนกลัวจนกระทั่งว่า ไม่กล้าออกไปไหนพี่น้อง ก็ ถามว่าพี่กลัวไหม ก็เทปเก่าๆพี่ก็บอกแล้วว่าพี่ไม่กลัว แต่ว่าก็ต้องใส่หน้ากาก และถ้าหากว่าหน้ากากอนามัยพี่ไม่มีทำไงคราวนี้ ก็โล่งโจ้งเลยพี่น้อง ก็ภาวนาให้มันมีมาสักวันจันทร์วันอังคารก็ดีนะพี่น้อง พี่จะได้ซื้อทัน เมื่อคราวที่แล้วต้นเดือนมีนาเนี่ย พี่กัก เรียกว่าหน้ากากน้อยไปนิดหนึ่งพี่น้อง ซื้อมาแค่สองแพ็ค คิดว่าคงจะไม่นานนี้ แต่ปรากฏว่าที่ไหนได้ เรียกว่า ระบาดเพิ่มขึ้น ทุกวันทุกวัน เพราะฉะนั้น ถ้าหากว่าเราเนี่ย เป็นพุทธศาสนิกชนเนี่ย ต้องเชื่อว่าสัตว์โลกล้วนเป็นไปตามกรรม ก็คือ ถ้าไม่มีการกระทำสิ่งนั้น โรคก็ไม่เกิดพี่น้อง หรือว่าโรคก็ไม่ติดนะพี่น้อง เพราะฉะนั้น ก็ อันเนี้ยก็จะพิสูจน์ ได้เป็นอย่างดีว่าหลักธรรมในทางพุทธศาสนา เนี่ยพี่น้องใช้ได้ใช้ได้ ไม่ใช่ว่าจะมาท่องโอ้สัตว์โลกล้วนเป็นไปตามกรรม แต่เราไม่เข้าใจว่าพระพุทธองค์ท่านบอกอะไรเรา ก็ท่องเป็นคำสวยหรูไป แต่ในทางปฏิบัติเนี่ย เราไม่เข้าใจ จริงๆหรือว่าบางที ก็อาจจะ ทำเป็นแกล้งไม่เข้าใจ ก็บอกตรงๆอยู่แล้วว่าสัตว์โลกล้วนเป็นไปตามกรรม ก็คือเราทำสิ่งใดไว้ในชาติใด สิ่งนั้นก็จะต้อง เรียกว่าตามสนอง ไม่ว่าจะเป็นชาตินั้น หรือว่าชาติถัดๆมา หรือแม้แต่ชาติปัจจุบัน ก็อย่างเช่นพี่เนี่ย ก็เคยเล่าไปแล้วว่า พี่ ไปโกงค่าสร้างทางรถไฟ ในสมัยรห้า และ พี่ก็ มีของหายประจำ แต่เดี๋ยวนี้ ของไม่หายแล้วพี่น้อง แต่อาจจะมีพวกประเภทว่าบาดเจ็บเล็กน้อย เช่น ลื่นตก ไอ้ ไอ้เรียกว่าฟุตบาท ก็ได้แผลถลอกมาเล็กน้อย ไม่กี่วันก็หายอะไรแบบนี้พี่น้อง แต่ว่าเรื่องข้าวของหายเนี่ย แทบจะไม่มี หรือว่าถ้ามีก็ไม่มาก เช่น มีเงินในกระเป๋าหกสิบบาทอย่างเงี้ย เออแล้วกระเป๋าก็ซื้อมา ลูกละร้อยพี่น้อง ถ้ารวมกันไปปุ๊บ หายก็ร้อยหกสิบบาทแต่เมื่อก่อนเนี่ย เวลาตังหายพี่น้อง หายทีละพัน ทีละห้าร้อยเพราะว่า พี่กดเงินมาเสร็จปุ๊บพอกดมากระเป๋าตังก็หาย ก็เรียกว่าโดนอย่างหนักเลยพี่น้อง เพราะฉะนั้น เอ่อ ถ้าเราเนี่ย เชื่อในโรคในเรื่องของกรรม เราสบายใจได้ ว่าเราจะไม่ติดโควิด สิบเก้า นะพี่น้อง อันนี้ก็ คือแต่ละคนเนี่ย ก็ต้องรู้ตัว กันเรียบร้อย ประมาณนี้ เสียงพี่ก็ยังดังชัดเหมือนเดิม เพราะไม่ได้ติดเชื้อโควิด กับเขามานะพี่น้อง ฉะนั้น อันเนี้ยพี่ก็มีเรื่อง จะพูดเอาไว้ แต่เพียงเท่านี้ ก็สวัสดีครับ